สวัสดีค่ะทุกทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวพารวยฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะและขออนุญาตเตือนก่อนรับฟังคลิปนะคะว่าการที่เราดูดวงเราเชื่อเรื่องดวงขอให้ท่านดูและเชื่อแบบมีสติอย่าได้งมงายดูดวงดูเพื่ออยู่เหนือดวงอย่าดูดวงเพื่อเดินตามดวงและโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปเพราะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองนะคะสำหรับท่านใดนะคะที่ชอบดูดวงล่วงหน้าฝากกดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่สามเอาไว้ได้เลยค่ะท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวพารวยนั่นเองนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกรกฎท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดนะคะชาวราศีกรกฎมาฟังกันค่ะในช่วงเดือนมกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ดวงชะตาของท่านในช่วงเดือนนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง ท่านจะโชคดี มีโชคมีลาภหรือไม่นะคะ คลิปนี้จะบอกค่ะ การงานการเงินโชคลาภและสุขภาพ ให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะ เรามาเริ่มที่การงานกันเลยค่ะ เป็นอันดับแรก ชาวราศีกรกฎเดือนนี้นะคะ เป็นเดือนที่ดีมากๆสำหรับท่านเลยทีเดียวค่ะ เพราะท่านมีดวงจะได้เริ่มต้นใหม่ หรือได้ทำสิ่งใหม่ๆที่ท่านนั้น อยากจะลงมือทำนะคะ เป็นช่วงที่ท่านได้เริ่มต้น และได้ทำสิ่งใหม่ๆในสิ่งในไอเดียที่ท่านนั้นอยากทำมา หลายท่านนะคะ มีการ คิดเอาไว้ว่าในช่วงเดือนมกราคมจะเริ่มต้นทำนู่นทำนี่ หรือว่าในช่วงระยะเวลานี้ท่านอยากจะทำอะไร ท่านมีดวงที่จะได้ทำอย่างแน่นอนค่ะ ฉะนั้นนะคะ อย่างที่บอกเลยค่ะ หากท่านใดมีไอเดีย ดีๆนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ท่านอยากจะลงมือทำแต่ว่ารอจังหวะเวลามาสักระยะหนึ่งนะคะ ช่วงนี้ท่านลงมือทำได้เลยนะคะ เหมาะกับท่านมากๆ ชาวราศีกรกฎ บางท่านก็จะได้เริ่มต้นโปรเจกต์ใหม่ หรือหากท่านอยากจะย้ายงาน อยากจะย้ายบริษัท ช่วงนี้ก็เหมาะกับท่านด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าหลายๆท่านนั้นตั้งอกตั้งใจว่าอยากจะย้ายงาน อยากจะย้ายบริษัท แต่โอกาสไม่เหมาะ และไม่มีโอกาสที่จะได้ย้ายนะคะ ทั้งๆที่สถานที่พร้อม แต่ว่าตัวท่านยังไม่พร้อมนะคะ ฉะนั้นไม่ว่าท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามค่ะ เน้นย้ำ จงเร่งลงมือทำนะคะ เพราะว่าดวงเปิดท่านก็รีบกอบโกยค่ะ อย่าปล่อยให้โอกาสผ่านไป แต่สำหรับท่านใดนะคะ ที่จะย้ายจากบริษัทเดิมไปทำบริษัทใหม่นะคะ มีเรื่องอยากจะขอเตือนนิดนึงนะคะว่าท่านจะลาออกจากบริษัทเดิมได้ก็ต่อเมื่อบริษัทใหม่หรือว่าสังกัดใหม่นะคะ จะต้องมีการเซ็นสัญญารับท่านเข้าทำงานแล้วเท่านั้นค่ะ มีการตกลงเรื่องผลประโยชน์ต่างๆด้วยหนังสือสัญญาเท่านั้น แล้วท่านค่อยลาออกจากที่เดิมนะคะ อย่าไว้ใจใคร อย่าเชื่อปากของใคร ว่าสามารถช่วยเหลือท่านได้ไม่เอาค่ะ ให้เชื่อในหนังสือสัญญาเท่านั้นนะคะ และห้ามลาออก เพราะอารมณ์ชั่ววูบเด็ดขาด โมโหนายจ้าง โมโหเพื่อนร่วมงาน ลาออกเลยดีกว่า แต่ว่าท่านไม่มีงานรองรับ ทีนี้ละท่านจะแย่อย่างแน่นอน หากลาออกแล้ว หากลาออกเพราะไม่คิดก่อนที่จะลาออกนะคะ หากท่านทำอะไรโดยที่ไม่คิดสิ่งที่จะตามมาท่านจะลำบากแน่ๆย้ายได้แต่ท่านจะต้องพร้อมและรอจังหวะมาแล้วระยะหนึ่งนะคะช่วงนี้ท่านมีจังหวะที่จะได้ย้ายอย่างแน่นอนนะคะ confirm ค่ะ ชาวราศีกรกฎช่วงนี้นะคะมีเรื่องอยากจะขอเตือนให้ท่านระมัดระวังนะคะหากมีคนเข้ามาชักชวนท่านในรูปแบบต่างๆและที่สำคัญค่ะ เขาจะนำผลประโยชน์มาหลอกล่อฉะนั้นช่วงนี้นะคะขอให้ท่านมีสติอย่าหูเบาเชื่อคนง่ายอย่าโลภมากนะคะเพราะว่าท่านมีดวงจะถูกเอารัดเอาเปรียบและจะถูกหลอกถูกโกงนั่นเองค่ะหากท่านใดนะคะที่ทำงานประจำ ทำงานกับคนหมู่มากในช่วงระยะเวลานี้คนในที่ทำงานจะเป็นอุปสรรคสำหรับท่านมากๆทำให้งานของท่านติดขัดมีปัญหาล่าช้า และยั่วยุอารมณ์ตัวท่านก้าวก่ายหน้าที่การทำงานการทำงานของท่านนินทาลับหลังหาทางกลั่นแกล้งท่านทุกรูปแบบเลยนะคะ ศัตรูจ้องที่จะเล่นงานท่านทุกรูปแบบค่ะขอเตือนขอให้ท่านอย่าได้ประมาทในการทำงานนะคะขอให้ทำงานด้วยความระมัดระวังละเอียดรอบคอบในทุกๆเรื่องนะคะเช็คแล้วเช็คอีกแล้วค่อยส่งงานและอย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไปแม้แต่คนใกล้ชิดบางคนรู้ล่วงหน้าย่อมได้เปรียบค่ะลองนำไปปรับใช้ลองนำไปพิจารณาดูนะคะส่วนใดท่านสามารถนำไป adapt ใช้กับตัวของท่านได้ทำงานอย่าเร่งมากค่ะงานจะได้ไม่หลุดตกหล่น ช่วงนี้นะงานของท่านไม่ค่อยมีปัญหานะคะนะคะชาวราศีกรกฎท่านสามารถทำได้งานยากแค่ไหนท่านทำได้ค่ะแค่สิ่งที่เป็นอุปสรรคของท่านจริงๆคือคนในที่ทำงานนะคะช่วงนี้งานของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ท่านคาดไม่ถึงจะเกิดขึ้นกับท่านฉะนั้นขอให้ท่านมีสติอย่าไว้ใจอย่าใจร้อนวู่วาม ในช่วงระยะเวลานี้อย่าอย่าไว้ใจใครมากอย่าใจร้อนวู่วามจะติดต่อการงานกับใครจะทำอะไรขอให้ท่านนั้นมีแผนสองแผนสามสำรองเอาไว้เสมอนะคะ และท่านจะได้สัมผัสอย่างแน่นอนก็คือว่างานจะเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะไม่มากก็น้อยและท่านจะได้ทำงานที่ท่านไม่อยากจะทำแต่ก็ต้องจำใจทำนะคะและปัญหาเก่าๆเดิมๆจะกลับมาให้ท่านต้องวิตกกังวลใจอีกครั้งหนึ่งหากไม่ใช่เรื่องงานก็อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวค่ะคนเก่าๆที่ท่านรู้จักจะเข้ามามีบทบาทต่อชีวิตของท่านในช่วงเดือนมกราคมนี้นะคะถึงได้คอยเตือนให้ท่านนั้นมีสติและใจเย็นๆเพราะว่าสุดท้ายแล้วท่านจะสามารถแก้ไขได้ค่ะและช่วงนี้นะคะชาวราศีกรกฎการงานของท่านนั้นจะเข้ามาเยอะมากจะมีอะไรให้ท่านได้ทำอยู่ตลอดเวลานะคะและสิ่งใหม่ๆที่ท่านเริ่มต้นทำในช่วงระยะเวลานี้จะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะอย่าใจร้อนความสำเร็จจะต้องใช้เวลานิดนึงสำหรับบางเรื่องและไม่ใช่ในช่วงเดือนมกราคมด้วยขอให้ท่านอดทนนะคะไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นใหม่ของท่านจะเริ่มในรูปแบบใดก็ตามค่ะเช่นเริ่มทำโปรเจกต์ใหม่หรือว่าเริ่มงานกับบริษัทใหม่หรือว่าเริ่มค้าขายเป็นนายของตัวเองนะคะแต่ ก็ขอบอกตรงนี้เลยค่ะว่าการเริ่มต้นใหม่ของท่านในช่วงนี้ท่านจะดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ เพียงแค่ว่าจะต้องใช้เวลานิดนึง ช่วงนี้ท่านใดนะคะที่ทำมาค้าขาย อะไรที่ท่านคาดไม่ถึงมักจะเกิดขึ้นกับท่าน เช่นหากท่านนั้นได้ให้เครดิตลูกค้านะคะ ลูกค้าจะเลื่อนการ ชำระเงินกับท่าน ลูกค้าจะไม่ทำตามคำพูด หรือท่านจะโดนลูกค้าเทออเดอร์ หรือรับออเดอร์ไม่ครบตามที่ท่านนั้นได้สั่ง ตามที่ได้สั่งสินค้าจากท่านนะคะ ฉะนั้นขอให้ท่านระมัดระวังข้อนี้ให้มากๆนะคะ ท่านใดที่ทำมาค้าขายให้ระวังเรื่องการนัดหมายต่างๆค่ะ มาที่การเงินของชาวราศีกรกฎกันบ้างนะคะ ต้องขอเรียนตามตรงนะคะ ชาวราศีกรกฎ เงินที่ท่านได้ในช่วงนี้ค่ะ หลักๆจะมาจากงานที่ท่านทำเลยนะคะ และจะมาจากความรู้ความสามารถของตัวท่านเอง และที่สำคัญท่านจะได้เงินจากความสามารถของท่านค่ะ ซึ่งไม่ใช่ เกี่ยวกับการการทำงานนะคะ อาจจะเป็นการ ในช่วงระยะเวลานี้สมมุตินะคะ เช่น ท่านจะได้เงินจากความสามารถของท่าน เช่น เจรจาต่อรองเรื่องผลประโยชน์ต่างๆค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือว่าเรื่องส่วนตัว ท่านจะได้ผลประโยชน์ อะไรก็ตามนะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ หากท่านจะเจรจาต่อรองในส่วนที่ท่านจะได้ประโยชน์ค่ะ ให้ท่านลงมือทำได้เลยนะคะ เน้นย้ำค่ะว่า แม้กระทั่ง เรื่องส่วนตัวนะคะ ไม่ไม่ใช่แค่เรื่องงานเพียงอย่างเดียวนะ ทั้งเรื่องงานและเรื่องส่วนตัวค่ะ เพราะว่าท่านจะได้ข่าวได้รับข่าวดีมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการ เจรจาต่อรองเรื่องผลประโยชน์ต่างๆนะคะ หากท่านใดคิดว่าอาจจะอยากจะผ่อนผันหนี้สินกับเจ้าหนี้ หรือว่าอยากจะทำนั่นทำนี่ทำได้เลยนะคะ ในช่วงนี้อยากจะขอความจากช่วยเหลือจากใครทำได้เลยค่ะ บางท่านช่วงนี้มีรายรับมากกว่าหนึ่งช่องทางนะคะ การเงินถือว่าดีขึ้น หมุนเงินได้คล่องขึ้นค่ะ เป็นเดือนที่ท่านนั้นหาเงินเก่งแต่ว่าไม่ค่อยจะมีเงินเก็บออมนะคะ เพราะว่าภาระค่าใช้จ่ายของท่านค่อนข้างสูงค่ะ มักจะมีเหตุการณ์ให้ท่านต้องใช้จ่ายเป็นระยะระยะ โดยเฉพาะรายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้าน และบุคคลภายในบ้านนะคะ จะเป็นรายจ่ายหลักๆที่ท่านนั้นจะต้องจ่ายเลยทีเดียวค่ะ และบางรายจ่ายนะคะที่เกี่ยวกับบุคคลภายในบ้าน จะมีเข้ามาแบบกระทันหัน ชนิดที่ท่านคาดไม่ถึงด้วย ฉะนั้นหากท่านมีรายรับเพียงช่องทางเดียวนะคะ และอยู่ในช่วงของเงินหมุน ขอให้ท่านมีสติในการใช้เงินให้มากๆ ช่วงไหนที่มีเงินสดในมือนะคะ อย่าเอฟสินค้าเพลินนะคะ ระวัง รู้ตัวอีกทีเงินในบัญชีหายไปเยอะเลยนะคะ รายจ่ายของท่านเยอะจริงๆค่ะ เพราะว่าดาวแสบสองดวงมาอยู่คู่กันนะคะ จึงทำให้ท่านมีเหตุต้องใช้จ่ายเรื่อยๆ ค่านั่นค่านี่และเป็นรายจ่ายที่ท่านนั้นไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้นั่นเองนะคะ โดยเฉพาะคนในบ้านคนในครอบครัวของท่านช่วงนี้รบกวนท่านบ่อยมากๆค่ะและคอยจะนำเรื่องที่ท่านไม่ค่อยจะสบายใจมาให้นะคะชาวราศีกรกฎช่วงนี้หลักๆนะคะคนรอบข้างมักจะทำให้ท่านไม่ค่อยจะสบายใจและทำให้ท่านนั้นต้องแก้ไขปัญหาทั้งๆที่ตัวเขาก่อแต่ท่านจะต้องแก้ไขนะคะแม้กระทั่งท่านใดที่ทำมาค้าขายค่ะช่วงนี้ท่านก็มักจะเจอกับลูกค้าที่ทำตัวไม่ค่อยจะน่ารักไม่ทำตามคำพูดทำให้ท่านนั้นต้องคอยวิตกกังวลนะคะโดยเฉพาะช่วงต้นเดือนลูกค้าจะมีการเลื่อนนัดผิดนัดเกิดขึ้นกับท่านนะคะท่านใดที่ทำมาค้าขายนะคะให้ระมัดระวังให้ดีๆแต่ว่าโดยภาพรวมนะคะช่วงเดือนมกราคมนี้ ท่านใดที่ค้าขายท่านได้ผลกำไรนะคะไม่ขาดทุนแต่ท่านจะต้องวางแผนการขายให้ดีๆให้ปรับเปลี่ยนโปรโมชั่นบ่อยๆนะคะอย่าขายแบบเดิมๆนะคะส่วนโชคลาภของชาวราศีกรกฎในช่วงเดือน มกราคมจะมาจากไหนจะมาจากงานมีคนช่วยเหลือแก้ไขกับปัญหาได้เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเสี่ยงได้แต่ว่าอย่าเสี่ยงเยอะนะคะเพราะว่าโชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนั้นท่านมีแต่ว่าได้แค่นิดเดียวมีน้อยมากแล้วก็เน้นย้ำว่าไม่ได้มีกันทุกคนด้วยนะคะ มาที่สุขภาพของท่านกันบ้างค่ะช่วงนี้ร่างกายของท่านนั้นเจ็บป่วยง่ายติดเชื้อต่างๆได้ง่ายระมัดระวังเป็นหวัดไอเจ็บคอภูมิแพ้ต่างๆที่ท่านเป็นอยู่นะคะจะกลับมากำเริบอีกครั้งหนึ่งและเป็นช่วงที่เลือดลมไม่ค่อยดีค่ะระวังผื่นคันขึ้นตามเนื้อตัวสายตามีปัญหาตาเจ็บตาอักเสบมองอะไรไม่ค่อยชัดนะคะดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะชาวราศีกรกฎโดยเฉพาะท่านที่สูงอายุเพราะท่านมีดวงป่วยไข้ไม่สบายนะคะเป็นหวัดติดเชื้อได้ง่ายจะเดินทางไปไหนมาไหนก็ดูแลตัวเองให้ดีๆค่ะ save ตัวเองให้มากๆอย่าได้ประมาทในเรื่องของสุขภาพนะคะ ค่ะขอให้ชาวราศีกรกฎในเดือนมกราคมนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้ากับคนแชร์ข่าวพารวยขอให้ทุกท่านนั้นโชคดีมีความสุขเช่นเดียวกันสวัสดีค่ะ